เดียวกันต่อในช่วงนี้ค่ะ
ในช่วงนี้พาไปกันที่จังหวัดตราด นักแสดงชาวอังกฤษหัวใจไทย มอบแผงโซลาร์เซลล์อาหารแห้ง ให้ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดค่ะ ที่ฐานตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราด นายมาร์คเชอรี่ นักแสดงชาวอังกฤษพร้อมภรรยาชาวจังหวัดตราด เดินทางจากประเทศอังกฤษมายังจังหวัดตราด เพื่อนำแผงโซลาร์เซลล์จำนวน เก้า ชุด สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาหารแห้ง ขนมและน้ำดื่ม นำมามอบให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับการปกป้องอธิปไตย โดยมีพันตำรวจเอกสยามรัฐ รัชนะจน ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งหก และตำรวจตระเวนชายแดนให้การต้อนรับและรับมอบสิ่งของของนายมาร์ค ซึ่งนายมาร์คได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือไทย จากนั้นได้ถ่ายรูปพร้อมถือธงชาติไทยและกล่าวว่าไทยแลนด์สู้ๆ
ด้านพันตำรวจเอกสยามรัฐกล่าวขอบคุณที่นำสิ่งของมาสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนในครั้งนี้ โดยเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทางตำรวจตระเวนชายแดนต้องการอย่างมาก เนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แผงโซลาร์เซลล์จะช่วยได้มาก และขอบคุณประชาชนที่ยังคงมาสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนในช่วงนี้ ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนทุกพื้นที่ของจังหวัดตราด มีความพร้อมสูงสุดตั้งแต่การปะทะในรอบแรกกับกัมพูชา และยังคงตรึงกำลังอยู่แนวชายแดน ติดตามข่าวสารในพื้นที่ พร้อมสนับสนุนทหารแนวหน้าอยู่จนถึงปัจจุบัน สุดท้ายอยากฝากถึงประชาชน อย่าตื่นตระหนก ขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ขอให้มีความมั่นใจว่าจะปกป้องอธิปไตยไทย และดูแลประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจนะคะที่ให้กำลังพลได้มีกำลังใจในการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ใช่